โดเนทค่าขนมให้หนูที่ QR Code ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
อ้าวลืม
อ้าวทำไมเพื่อนต้องใช้หมวกอะ
พ่อหนาวไงแอร์ลูกเปิดสแรงเลยครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 26 กรกฎาคม
กรกฎา
2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้เราอัดคลิปที่เวลาที่นะ 19:20 นะครับ ตลาดเซ็ตบวก 2.49 อยู่ที่ 1526.30 แนวรับจะเป็นที่เดิมนะ ใช่ไหม
ใช่
1507 นะครับนี่
วันนี้ก็ลดลงมาอีก
ครับ
เมื่อวานนี้1508
07
เนาะโอเค
แนวต้านจะเป็น 1535 ครับ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น 1557 ครับสำหรับเซต ตัวที่ 1 Time Frame 15 ก่อนเนาะ
แล้วก็มีกองทุนขายออก173ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก507ล้านบาท แล้วก็ต่างประเทศขายออก377ล้านบาท แต่ว่ามี
รายย่อย
รายย่อยหรือว่าต่างประเทศซื้อเข้าจำนวน
ในประเทศ
1,057ล้านบาทค่ะ
อันนี้ก็คือรายย่อยหรือว่าในประเทศเนาะ
ใช่
ครับตัวที่1ครับ CPI
CPI ราคา2บาท92สตางค์บวก10สตางค์ค่ะ
ตัวนี้มีข่าวกับ VPO นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
Time Frame 15 ขึ้นไป ที่ 2.94 นะครับแล้วก็ลงมาปิดที่ 2.92 เหมือนจะลุ้นเหมือนจะปิดโดดเพราะว่ามีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดนะครับตัวนี้ นะครับทำให้เขาดูน่าสนใจแต่ว่าวอลลุ่มน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ Time Frame Day จะเป็นทรง rebound กับตัวชัดเจนครับเบรกหรือยังจุดนี้
ใช่ อย่าง
เบรกที่ลุ้นเบรกที่ 2.96 ครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อ 2.9697 96 เนาะ
96
ลุ้นไปต่อครับแล้วก็น่าจะลุ้นไปยืน3 บาทนะครับเขามีข่าวด้วยนะ
ค่ะ มี CPI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 9 ล้านบาทค่ะ
วันนี้บวก10 สตางค์นะครับ
ใช่ แนวรับ2บาท84สตางค์ แนวต้าน2บาท97สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท4สตางค์ค่ะ
เขามีข่าวนะเขามีข่าวที่มิติหุ้นนะครับข่าวว่าอะไรครับ
ไม่ใช่ ข่าวว่าเหมือน
น้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มราคาพุ่ง
ราคาพุ่งนะครับ ทำให้หุ้น2ตัวที่เด่นขึ้นมาก็คือ VPO กับ
CPI
ครับเหตุผลเพราะว่า
รับอานิสงส์ปัจจัยบวกจากน้ำมันปาล์มที่เป็นสินค้าทดแทนของน้ำมันดอกทานตะวัน
ข่าวจาก
ข่าวจากมิติหุ้น
ครับตัวต่อไปนะครับ
ค่ะ
เลื่อนไปต่อเลยก็คือ C-Oil
ซีออยล์ ราคา3บาท20สตางค์บวก16สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เราแอบส่งสัญญาณใน YouTube เราเมื่อวานครับ ถ้าใครติดตามก็น่าจะได้ฟังอยู่นะครับฝากย้อนไปฟังด้วยครับสำหรับ C-Oil C-Oil Time Frame 15 นาทีขึ้นไปโดดที่ 3.22 แล้วก็ลงมาปิดที่ 3.20 นะครับ ถ้า Time Frame Day จะเป็นทรงลุ้น rebound นะครับ แต่ว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับ ใครซิ่งไม่ทันไม่แนะนำนะครับ
ค่ะ
จุด rebound น่าจะเป็นตรงนี้ครับ 3.32 นะครับ ถ้า rebound ได้ก็ไปลุ้น
อืม
3.60 เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทิ้งไซส์ค่อนข้างยาวนะครับ
ซีออยเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 18 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 12 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 26 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 32 สตางค์ค่ะ
ซีออยอ่ะ
ใช่
volume ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะ3 ล้านครับ ซื้อเข้า 3 ล้าน ขายออก 1 ล้าน ATC 5 แสน แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือเขาขึ้นแท่งเหมือน จะลุ้นกลับตัวนะครับ ตรงนี้ต้องไปรอลุ้นเบรกเส้นเหลืองนะครับ เส้นเหลืองคืออะไร
เส้นเหลือง 3 บาท 27
เส้นเหลืองคือ EMA 89 นะครับครับ
80 89
3.27 ครับสำหรับ อะไรนะ C Oil ตัวต่อไป
ซีออย ระบาย
BEM
BEM ราคา 9 บาทถ้วนบวก 20 สตางค์ค่ะ
วันนี้มี volume เข้าทำให้เขาขึ้นไปปิดโดดที่ 9 บาทถ้วนเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าจะลุ้นยืน 9 บาทให้ได้นะครับ แล้วก็เพราะว่า rebound มาแล้วใช่ไหม
ใช่
rebound มาแล้วไปรอลุ้นเบรกที่9บาท25นะครับสำหรับจุดแรกของการ rebound พวกเราเป็นสาย swing trade ก็จะสั้นๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ตาราง ตัวแนวรับแนวต้านที่ลงในตารางก็คือของสาย swing trade นะ แต่ถ้าเป็นสาย
ใช่
day trade เดี๋ยวพอจะดูให้อีกรอบหนึ่ง
BEM เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
ฝนตกนะ
มี value รายได้อยู่ที่ 321 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 8 บาท 75 สตางค์ แนวต้าน 9 บาท 25 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 45 สตางค์ค่ะ
BM มี volume 20 ล้านครับ ซื้อเข้านะครับ ขายออก 10 ล้าน แล้วก็มี ATC 5 ล้าน 5 นะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือ BEM เขายืนเหนือเส้น 200 แล้วนะครับก็คือขึ้นไปยืนเหนือเส้น
ใช่
200 เส้น 200 จะเป็นสีโอรสนิดนึง
วัน
ก็คือเส้นนี้
ใช่ วันนี้ก็ปิดกระโดด
ก็ยืนเหนือครับตอนนี้ก็เลยน่าสนใจนะครับ มี big lot ตัวนี้ไหม เห็นไหมครับอยู่
แต่ว่า BEM ก็อยู่ในโซน overbought แล้วนะ
overbought แล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆเขาเดินทางมาหลายวันแล้วแหละใช่ไหมติดสแกนเราด้วย
ไม่
ไม่มีนะ
มี big lot
โอเคครับ ตัวต่อไปเลยนะ
ตัวต่อไปเลย
ครับ เกษต
เกษตรราคา 1 บาท 23 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
รเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับ วันนี้ขึ้นไปถึง 1.28 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.23 Time Frame Day จะเป็นทรง rebound เพราะว่าลงมาต่ำสุดที่1บาท5สตางค์นะครับ แล้วก็ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเบรก 1.28 ได้ก็จะสวยนะครับไปรอลุ้นเบรกอีกทีที่แถวแถว1บาท50เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ เกษตรเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 18 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 28 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 35 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้น่าจะมาตามข่าวที่อินเดียงดส่งออกข้าว
อืม
ทำให้หุ้นที่เกี่ยวกับข้าวสาลี ที่เป็นแพคเกจจิ้ง
อ่า โอเค
ในการส่งออกจะมีลุ้น rebound นะครับเกษตรก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มนี้นะครับ
อืม
ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไป AIT
AIT ราคา 5 บาท 5 สตางค์ วันนี้ก็ถือว่าไซด์เวย์สะสมค่ะ
ตัวนี้ก็มีข่าวนะ มีข่าวว่าอะไรอะสบายเขาสละ TKC ใช่ไหม แล้วก็มาลงทุนให้อะไรสักอย่างไหนเดี๋ยวลองพูดสิ
ใช่ สบายยกเลิกการเข้าลงทุนในหุ้นสามัญเพิ่มทุน
ยกเลิกการเข้าลงทุน
TKS
RTS
แล้วก็จำหน่ายไปซื้อหุ้นสามัญ
ไหน
AIT ให้แก่ TKS
ก็คืออะไรไม่รู้เขาเป็นกลเกมอะไรของหุ้นของเขานะครับ
เหมือนเขาจะเป็นแบบหัวหน้าใช่แลกเปลี่ยนกันประมาณนั้น
แลกเปลี่ยนกันอะไร เข้าไปถือหุ้นใน TKS ใหญ่แล้วก็ เป็นกลเกมการหุ้นเราสายเทคนิคอลเราดูเทคนิคอลอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
AIT เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 15 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 25 สตางค์ค่ะ
Time Frame Day ก็คือลงไปต่ำสุดที่ 4.74 นะครับ ตรงนี้แล้วก็ขึ้นแท่ง ยกขึ้นมานะครับ ไปรอลุ้นเบรกจุดนี้กับจุดนี้ ลองไปดูว่าจุดนี้กับจุดนี้เป็นเท่าไหร่
ไปดูสิ
รอลุ้นเบรก5บาท20นะครับ กับ
5 บาท 25
5บาท 25 นะครับ จุดที่น่าสนใจของการเบรกก็คือถ้าเบรก5บาท25ได้ถึงจะน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามี volume แอบเข้าเก็บนะเนี่ย3แท่งนะครับ3วัน
ตัวต่อไปทางเฟรม15ก่อน
ค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับ AIT เหมาะกับสาย Swing Trade เนาะตัวต่อไปนะครับ
ค่ะ
NER
NER ราคา 4 บาท 62 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ
NER มี Banker เข้าด้วยนะนี่นะครับ
ใช่ไม่ต้องไปดูไหม
Time Frame 15 นะครับ ต้องไปดูว่ายังไงครับ Time Frame Day จะเป็น ทรงลุ้น rebound นะครับลุ้น rebound แล้วก็มี volume เข้า3วันเนาะ
จุดเบรกตรงนั้นเท่าไหร่
ตรงนี้แหละครับ
ใช่
4.66 ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้น
โอเค
4.84 นะครับสำหรับ
ค่ะ
NER ครับ แต่ว่าเป็นหุ้นสายปันผลนะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ส่งออก rebound ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
NER เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายอยู่ที่ 33 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 53 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 66 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 76 สตางค์ค่ะ
เขาไม่ใช่ผลิตยางอ่ะ MER
ใช่
volume 4 ล้านครับ ขายออก 2 ล้าน เป็น sideway up เนาะแล้วก็ไปลุ้นปัจจุบัน
ค่ะ
4.62 ใช่ไหม
ใช่
ไปลุ้น break EMA 89 อ่ะนะที่ 4.98 ครับ
ค่ะ
แล้วก็ EMA 200 ที่ 5.39 ครับ ก็คือลุ้น rebound นะ แต่ว่าต้องไปลุ้นเบรกเส้นเหลืองก่อน
อืม โอเค
4.98 ครับ
98ตัวต่อไป
ตัวต่อไปก็คือ TVDH
TVDH ราคา 53 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ
วันนี้ติดสแกนเมื่อวานนี้ของ warrant แล้วก็เดินทาง
ใช่
break จุด 14 สตางค์ไปยืน 15 สตางค์นะ
ค่ะ
ลองดูสิเพราะอาจจะจำผิดก็ได้ แต่ว่ามันจะมีเบรกอีกต้านหนึ่งที่เราวางไว้ก็คือ 16 สตางค์นะครับ ยังไม่เบรกนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับ warrant นะ แต่ว่าตัว
ใช่
หุ้นสามัญนี้ติดสแกนน่าจะออก overbought แล้วด้วยนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 55 สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่ 53 Time Frame Day จะเป็นทรง rebound ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนมาก
ไปรอลุ้นเบรกที่นี่ครับ 58 สตางค์ครับ
58
ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นเบรกใหญ่ที่
โอเค
73 สตางค์
ค่ะ
ครับ
TVDH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายอยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ
เทคโนโลยีเหรอพ่อนึกว่าเป็นกลุ่ม holding นะเนี่ย holding มัน
อืม
เมื่อก่อนมันเป็น ทีวี Direct แต่ตอนนี้มันเปลี่ยน sector เป็น holding แล้วนะคะ
โอเค แนวรับ 48 สตางค์ แนวต้าน 55 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 58 สตางค์ค่ะ
พ่อต้องดูตัวนี้ไหมเนี่ย
อืม
เอาดูแล้วนี่ใช่ปะ
ยัง
เอาแล้วมันก็ขึ้นไปยืนที่เส้น ขึ้นไปยืนบนเส้นพอดีเส้น EMA 89 พอดีนะครับที่
ค่ะ
53 ลุ้นไปต่อเหมือนกัน ครับแต่ว่า overbought แล้ว
ใช่ ก็สมควรที่
สำหรับ TVDH ตัวต่อไปครับ TSE
TSE ราคา 2 บาท 24 สตางค์ บวก 8 สตางค์ค่ะ
วันนี้ปิดโดดนะครับ เพราะว่ามี banker เข้ามี volume เข้านะครับทำให้ TSE ปิดโดดไปที่ 2.24 ครับ Time Frame Day จะเป็นทรง sideway เพื่อที่จะลุ้น rebound นะครับต้องไปเบรกตรงนี้ก่อน 2.30 ก่อน
อืมค่ะ
เบรกแรกนะครับ 2.30 ถึงจะเรียกว่า rebound แต่ว่าทรงมันต่ำสุดจุดนี้ของ Time Frame Day นะ 2.10 ก็ยกขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า volume ไม่เข้า ก็เลยยัง sideway รอของอยู่นะครับสำหรับ TSE
TSE เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 8 ล้านบาทค่ะ
พ่อดูเดี๋ยวดูแล้วพ่อไม่ดูอีฟีนะ ตัวต่อไป
<laughs> แนวรับ
ครับ
2บาท16สตางค์ แนวต้าน2บาท29สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท36สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปก็คือ TH
ตัวนี้ชน ceiling นะ
Selling นะ
ใช่ราคา1บาท10สตางค์บวก26สตางค์ค่ะ
มัน ตัวนี้มาคู่กับตัวหนึ่งรู้ป่ะตัวอะไร
ตัวอะไร
มอ มันมาด้วยกันไง
ใช่
มาด้วยกันเหมือนจะมีข่าวอะไรสักอย่างเพราะว่า
อืม
มีข่าวเกี่ยวกับมอแล้ว TH ก็มา
โอเค
เอาพ่อวางมุกให้แล้วนะเนี่ย
ไม่แต่
ลูก
TH เอ้ยไม่ใช่แต่มอมันก็ดูมีแบบดูมีมันจะกลับตัว
ลูกจะดูไหมล่ะ
หรือเปล่า ดู
MORE มอ18 สตางค์นะครับ ดูสวยอยู่นะ วอลลุ่ม56 ล้านครับซื้อเข้า56 ล้านขายออก31 ล้านแล้วก็ ATC 5.9 ล้าน อันนี้ RSI ตัวนี้ก็คือ Overbought แล้วนะครับเข้า
ใช่
Overbought แล้ว แล้วก็มี ลุ้นไป break EMA 89 ที่ 23 สตางค์
ค่ะ
สำหรับมอนะครับ มีวอลลุ่มด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
กลับมาที่ TH จอ
เอากลับมาที่ TH ลูกให้แนวรับแนวต้านอะไรหรือยังเดี๋ยวพ่อจะพูดละ
อย่าง ที่
เราสงสัยแล้วเราก็เลยออกข้างทางนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ
<laughs>
TH ขึ้นไปปิดโดดที่ 1.10 เอาล่ะ
ไม่เขาชน ceiling
<laughs> ขออภัยเขาชน
<laughs>
ceiling ที่ 1.10 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บวกเท่าไหร่นี่26 สตางค์ครับ
26
time frame day ก็คือขึ้นแท่งลุ้นกับตัวเปิด ceiling ใหม่ไปที่เท่าไหร่
เปิด ceiling ใหม่ไปที่1บาท43สตางค์ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัท
เอเวดาวด้วย
มีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 45 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 97 สตางค์ แนวต้านก็เขาชน ceiling เนาะ ก็จะเปิด ceiling ใหม่ไปที่1บาท43สตางค์
ครับ
ต่อไปเป็นหุ้น warrant 15 ตัวแรก
หุ้น warrant ติดสแกน2ตัวตัวที่1ครับ APL Warrant 3
FPL Warrant 3 ราคา 91 สตางค์ บวก 14 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ติดสแกนเรา
อันนั้นหุ้นสามัญหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ จริงๆหุ้นสามัญเขาก็ติดนะแต่มัน overbought ไปแล้วก็เลยไม่น่าสนใจแต่ว่าเขามีข่าวเนาะ
ใช่ มี
ครับ time frame 15 นาทีขึ้นไปสูงสุดที่94 สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่91 สตางค์ time frame day จะเป็นแบบนี้ครับก็คือ break หรือยัง break จุดนี้ break 9 break ขึ้นไปที่94แล้วก็ลงมาปิดที่91
เล็กแล้วเอ้ย ยืนพอดี
สตางค์นะครับ
ค่ะ FPL Warrant 3 มี Value ระดับที่ 16 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 84 สตางค์ แนวต้าน 96 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 1 สตางค์ค่ะ
ก็คือจุดนี้1 บาท 1 สตางค์นะครับ
ใช่แต่ว่าเขามีข่าวนะ
มีข่าวว่าไงครับ
มีข่าวว่า ดันผลงานไตรมาส 2 มีโอกาสทำกำไรเติบโต New High แล้วก็จะมี ออก product ใหม่ก็คือข้าวโพดแช่แข็งในไตรมาสที่ 4 แล้วก็มีข่าวว่า
ทุ่ม
ทุ่ม 260 ล้านบาท เพิ่มกำลังการผลิตก็คือซื้อเครื่องจักรใหม่ 2 เครื่องค่ะ
คือเขามีออเดอร์สั่งเข้ามา แล้วเขาก็เลยเพิ่มการผลิตเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะครับก็คือข่าวแบบว่าเชิงบวกอะแต่ว่าจุดที่
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าหุ้นไม่บวก
น่าจะไม่บวกน่าตั้งข้อสังเกตก็คือตรงนี้ ดูการทิ้งไส้
ยาวมาก
ดันขึ้นไปที่เท่าไหร่นะ ดันเข้าไปที่1 บาท 40แล้วก็ทิ้งลงมานะครับตรงนี้ก็เลยดูน่ากลัวสำหรับ
1 บาท 40
สาย VI นะแต่ว่าสายสวิงเขาก็ชอบแบบนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ข่าวแอปเทียวมาจากมิติหุ้นค่ะ
ครับ
ตัว warrant เขาก็จะหมดอายุวันที่ 27 เดือน 12 ปี 24 ค่ะ
ปีหน้า
ใช่
โอเค
ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้ายนะครับ RS Warrant 4
ตัวนี้เป็น warrant ที่ค่อนข้างซิ่ง
ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้พ่อไม่รู้นะเนี่ยพ่อไม่ค่อยนั้นกับ Warrant เท่าไหร่
RS Warrant 4 ราคา 66 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ
อันนี้ขึ้นแท่งมาที่71สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่66สตางค์นะครับตรงนี้พยายามจะยืนให้ได้ด้วยต้องไปดู time frame day ครับ time frame day เขาลงมาสุดๆแล้วที่41สตางค์ แล้วก็ขึ้นแท่งแล้วก็ทิ้งขึ้นแท่งแล้วก็ทิ้งตรงนี้ sideway สะสมอยู่นะครับไม่ยอมหลุดนะ sideway สะสมแถวแถวต่ำสุดจะเป็น61สตางค์นะครับแล้วก็ดันขึ้นมาที่66รอไปลุ้นเบรกที่
ค่ะ
เบรกแรกนะ76สตางค์ถ้าเบรกได้ก็จะไปเป็น83สตางค์ครับ
ค่ะ RS Warrant 4 มี value ระดับอยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 62 สตางค์ แนวต้าน 71 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 75 สตางค์ค่ะ
อันนี้ก็คือแนวรับแนวต้านของกลุ่ม Swing Trade ของ Day Trade นะครับที่ผมพูดใน
ใช่
Time Frame Day แนวรับแนวต้าน Time Frame Day ก็จะเป็นสาย VI ที่เล่นเกี่ยวกับในรายสัปดาห์
ค่ะ แล้วก็ RS Warrant 4 จะหมดอายุการเทรดวันที่ 23 เดือน 5 ปีหน้า ปี 24 ค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปดูหุ้นสามัญกัน มันเหมือนจะทรง rebound หรือเปล่า
เหมือน ไม่ตอนนี้ก็ใช้วีอยู่
อันนี้ sideway ยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไปดู Time Frame Week มี NVDR เข้าไหมนะครับ
โอ้มีอยู่ 37 ล้านบาท
ถือว่าไม่เยอะนะเพราะว่าราคาหุ้นมัน
ใช่
14 บาท
ค่ะ
ถ้าเข้าแค่นี้ก็ยังเป็น sideway นะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีหุ้นตัวหนึ่งที่มาดีมากๆ ก็คือ UVAN
อ๋อตัวนี้ไงแอปเพียวใช่ไหมที่มีข่าวใช่ไหมพ่อก็ลืมดูตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม
UN
ใช่
อ๋อที่เราพูดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พ่อสนใจตัวหนึ่งรู้หรือเปล่าตัวอะไร
ตัวไหน
ที่มันจะหลุด cash balance ในวันที่ 27 นี้
ตัวไหน
TBN
TBN
วันนี้บวกด้วย
อืม
นะครับแต่ก็น่าสนใจเหมือนกัน
โอเค ค่ะ แล้วก็มี
แล้วก็เสี่ยงขึ้น T3 ด้วย
ใช่
T2 หรือ T3 ไม่แน่ใจ
แล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าที่น่าสนใจก็คือ EE 31 ล้านบาท VGI 16 ล้านบาท มีบ้านปูอีกแล้ว 14 ล้านบาทค่ะ
มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้ว
โอเคไม่มีหุ้นติด cash balance เนาะ
ไม่มีค่ะ
มีแต่หุ้นลุ้นหลุด cash balance หรือลุ้นขึ้น T3 <laughs> ก็คือ
<laughs>
TBN ครับโอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ